ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งงานที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ไปดูภาพกันหน่อยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ 23 มกราคม ที่โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพเนี่ยเขาจัดงานมอบรางวัลบุคคลแห่งชาติ บุคคลดีเด่น แล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนด้านอุปกรณ์การศึกษา ให้แก่น้องๆนะฮะที่บ้านนนทภูมิปากเกร็ดนนทบุรีด้วยครับโดยมีดร.พัชรินทร์ ภูลสวัสดิ์ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี และดร.สุภัทราอภิรักษ์วรชัยรองประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนในการมอบทุนด้วยนะครับนี่นะฮะก็เป็นภาพบรรยากาศที่มอบทุนให้แก่ผู้แทนจากบ้านนนทภูมินะครับคือน้องๆเนี่ยเขาไม่ได้มาเพราะว่าก็อยู่ในมาตรการที่ต้องรักษาระยะห่างความปลอดภัยทางด้านสุขภาพกันอยู่นะครับการมอบทุนในครั้งนี้ประธานขออภัยการมอบรางวัลในครั้งนี้ประธานก็คือพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติ สำหรับรางวัลมีผู้ที่รับรางวัลนะฮะมีทั้งรางวัลนาคคเนศรางวัลวชิรานุสรณ์รางวัล Top Brand Award 2022 ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะฮะก็มีเสียงสัมภาษณ์นะฮะให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับรายการ The People Show ของเราด้วยนะฮะมีท่านไหนบ้างไปชมกันครับ
วันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรติในชีวิตมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลวชิระนุสรณ์และรางวัลนาคเนศนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านที่ท่านได้เล็งเห็นความดีสิ่งที่คุณได้ปฏิบัตินะคะถวายความดีให้กับพระพุทธศาสนาและความดีทำความดีแก่เพื่อนมนุษย์นะคะสังคมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันวันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากๆคุณศักดิ์ลายมือเศรษฐีช่วยเหลือผู้คนมาเข้าสู่ปีที่5นะคะปีนี้เป็นปีที่5แล้วในการดำเนินชีวิตช่วยเหลือผู้คนนะคะมีการเดินทางสัญจรนะคะไปตามจังหวัดทุกจังหวัดเหนือใต้ตกอีสานตามบ้านของคณะลูกศิษย์ที่อยากให้ไปเปิดบารมีที่สถานที่ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านที่บ้านที่กิจการนะคะในประสบการณ์ในการสักลายมือเศรษฐีเข้าสู่ปีที่5นี้นะคะราคาค่าครูของเราอยู่ที่ 1,000 บาทนะก่อนที่จะแก้ไขในตำแหน่งของเส้นลายมือนะคะทางคุณก็จะมีการวิเคราะห์เรื่องของการดูดวงนะคะวันเดือนปีเกิดนะคะว่าตำแหน่งดวงของท่านนะคะถูกกำหนดแบบไหนมาด้านโหราศาสตร์และตำแหน่งดวงชะตาของท่านปีนี้ตกเรื่องของอะไร
ผมทำหน้าที่ในการดูดวงครับศาสตร์ล้านนารวมไปถึงในเรื่องของโหราศาสตร์เชื่อมโยงเข้าด้วยกันนะครับพอดูแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าฐานดวงเกิดหัวเกิดของเรานะครับแทนตำแหน่งไหนนะครับระบุในเรื่องของการรู้ตัวตนการรู้นิสัยการรู้พื้นดวงการรู้จุดด้อยจุดเด่นของเรานะครับว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับในหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับรวมอยู่ในกับการสักลายมือของหมอปุณนะครับ 1,000 บาทนะครับ
ขอการันตีนะคะติดตามหน้าเพจนะคะเพจหมอปุณญาณบารมีสักลายมือเศรษฐีพลิกดวงพลิกชะตาจังหวัดเพชรบุรีรับรองรับประกันว่าวันใดที่เราได้พบกันวันนั้นคือวันที่ดวงของคุณเปิดค่ะ